สายควัน มาถึงเขาก็แยกย้ายกันเลย มาถึงเขาก็หนีกันหมดเลย เพิ่งกินข้าวเสร็จบอกเสี่ยบอย
ง่วงมวยแล้วรถเฮ้ย
ฮะ
โอ้แล้วรถบัตรเฮ้ย
อ๋อนะ
อู้รถบัตรเฮ้ยคือจะเน่า คุยชั่วโมง
ก็ดี
ฮะ
ก็ดี
มันเตือนกี่
ฮะ
มันเตือนกี่
ไม่ทำเตือนกี่
คุยชั่วโมงอะไรแต่เงียบเงียบ
พวกกันเยิบเยิบถุยจ้ะ อู้สิคริสเอ้ยไม่ใช่ เสียชีน อู้สายโหดก็มาวันนี้
น่านุ่ง
ไหนเสียบอยบอยอีกบอยอ่ะ
เอาขึ้นเสาอีก
อืม ไอ้บอยมันไปโดนอะไรมาเห็นในคลิปเสียติน
ยังไม่รู้
ฮะ
ดัดคืนเลยเหรอ
ดัดคืนยัง
คืนแล้ว มาครับเองมาถาม ไปโดนแรงเอาเบี้ยว
ฮะ
โง่อะไรบ้าเลยโง่
เออปาสลีอ่ะ
เองเวีย
จวนเลยเหรอนี่จวนเตรวะนี่
นะ
ทางโค้งเตร
คือเอาแต่ไม่รถเราสลัดเด้อ
เมื่อวานเห็นในคลิปเสียตินว่าตัวค้ำกระจกเบี้ยวนะ แต่น่าจะดัดคืนนั่นแหละ มันเบี้ยวลงล่างแสดงว่าน่าจะไปชนมา สารภาพมาซะดีๆ เฮ้ย มีอะไรจะสารภาพไหม มีมีอะไรจะสารภาพไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีได้ยังไงดูในคลิปอ่ะ
ฮะ
ดูในคลิปอยู่
ไม่รู้ไปเปลี่ยนอะไรยังวะ
อ่า ไม่รู้ว่าเบี้ยวอะไร แล้วมันเบี้ยวได้ไง
มาถึงมาถึงอันนี้ดูเที่ยว
ฮะ เออ ขับรถไปชนอะไรมาไม่รู้เรื่องเลยนะนุ่นยังมีรอยเบี้ยวอยู่เลยเนี่ย ดัดยังนี่ ไปชนอะไรมาหรือเปล่า ไม่ยอมสารภาพครับ
โอ้
ไป เสียแม็ก แล้ววันนั้นไปไหนมา เมนมาขับรถ
เอาตัวพอร์โบ
ฮะ
ตัวพอร์โบ ไม่ผ่านรถไม่ผ่าน <laughs> ตอนแล้ววุ่นหมด
รถนา
รถบะ
อ๋อ
บะไปเช่ากล้องไม่ดิ
ไปเสียเชนเสียเชนโอ้โห
การนี้วิ่งใกล้กัน
ไอเชนวิ่งเทที่ที่เดียวกันไหม
ที่เดียวกัน
ทำไมเชนไม่มาวิ่งเนี่ย เสียเชนหม้อใหญ่ เดี๋ยวเรานั่งไปกับเสียแม็กครับ โอ้ วางกันชนคืนแล้วนะคันนี้ ลูกเพ่ ไปด้วยครับ มีที่นั่งไหม เย็นไหม
เย็นอยู่
เย็นอยู่
ปิดเองๆนะคือของโน้นอ่ะ
แจ๋วเลยว่ะ ปกติคันนี้นี่
ต้อง เปิดรูของโน้น
ฮะ
ของโน้นปิดดิ ปิดรูเอดิของโน้น
อ๋อนี่นะ โอ้ปกติคันนี้ไม่ค่อยสะอาดนะ แต่ก่อนเคยขึ้นมาอยู่ <laughs> มันจะรกกว่านี้นะ แหม เสียแม็กมาขับนี่ รถสะอาดมาก ขัดทุกวันบ่ ฮะ วันเว้นวัน
วันเป็นวัน แล้วแต่
แล้วแต่อารมณ์
เตะบาขึ้นมานบอเบียบาขัดทำไมไอ้
ฮะ
บาขึ้นมานบอคันนุคันนี้บาขัดทำไม
ยังนะ
นี่โหยโหยเบิกเลยหมด
<laughs> โอ้สายลงแล้วนี่ นี่น่าจะมีทางลัดไปตรงนี้เนาะ
มันมีแต่ไม่ได้คอเขาไม่รู้จักเขา
โอ้ โหวันนี้เรานั่งเออ เขาเรียกรุ่นไหนวะ
ซีรีส์ห้าร้อย
ซีรีส์ห้า เครื่อง ร้อยห้าสิบ
ร้อยสี่ห้า
ฮะ
ร้อยสี่ห้า
ร้อยสี่ห้าเทอร์โบ หอนไหม
ฮอนคันนี้ฮอน มันไปเอาไอ้เฟสสามมาใส่มันค่อยฮอนหรอก
โอ้มันต้องใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวเนาะ โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวเรียงเหมือนน้องมะนาวเนาะ
ไอ้ขยายได้อยู่เขาจะใส่หก
เนาะ เห็นน้องมะนาวไหมมัน รถ
มันเหมือนเสียงบัว
เออมันเวลาวิ่งมันจะมีเสียงวีดวีดด้วย
วันนั้นเท่าแก่ใหญ่แม่อนุมัติ
เหมือน นะ อู้เสียดายเนาะนี่ถ้าใส่โบหอน เอ้ยถ้าใส่ท่อแบบน้องมะนาวรับรองหอนแบบ น่าฟังมาก มันนิ่มดีดิเนาะ แถวนี้ผีเยอะไหมเหรอ
ฮะ
แถวนี้ผีเยอะ
มันแต่งปรับไปอ่อน
ฮะ
นี่ทางลงภูคอ
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่ต้นสะเดา
ต้นสะเดาได้ข่าวว่ามีคนผูกคอตายใช่ไหม
ใช่นานแล้ว
ฮะ
นานแล้ว
นานแล้ว
ใหม่ๆก็ฝั่งนู้นที่ขุดงานเมา
เหรอ ว้าอันตรายเลยวะ <laughs> เฮ้ยทีมไหนวิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นโจทย์
ไหน
นู่นตรงพาชีน่ะ เห็น
ตรงไปที่
เห็นรถหกล้อจอด สามสี่คันน่ะ เขาจอดกินข้าวหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ดิ น้องบอล
ไม่เห็นนะ
เออ
อืมก็จอดกินข้าวหรือเปล่า
เมื่อวาน มีก็วิ่งสองทีมเมื่อวานวิ่งหนองบอน
ตรงไหน
ทางเข้าหนองบอนเลย
โอ้
ผู้ล้างกันนานสุดทั้งหมดเลยรถรถโลเขา
น่ะ ไปยัง
น่าจะยัง
ทางก็จะแคบแคบหน่อยนะพี่น้อง วิวสวยดี เฮ้ยฟิล์มคันนี้ดูดิ
เคยไปวันนั้นแต่ไตนะ เดี๋ยวระบอบมาเลย
เอ๊ะ ต้อมเบอร์ใจเย็นลอยหรือเปล่าเนี่ยทำไมมาก่อนเขาอะ ไม่คิดมันไปเทก่อนดิ สงสัยมีการลอยแล้ว ใช่ไหม
อืม
ลอยเทใช่ไหมเนี่ย
อะไร มีมีคันเดียวขับรถไม่ค่อยตามมองซ้ายมองขวาหรอก
ใคร
ไอ้บอย
<laughs> มันมองอะไรวะ
เอ้ยมือตรงอย่างนั้น
วะ กูจะไปนู่นอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อ่าเป้าไม้อย่างเดียว
เอาไม้ อยู่นู่นไปนู่นอย่างเดียวเลย โอ้อันนี้มันใส่อะไรได้ยินเสียงแบบนี้วะ ฮะ
เลยทำปาก
ยะมีเปิดแตรทักด้วยนะ
อ่า
<laughs> ซีบอย โอ้สายล่องเลยครับงานนี้
โอ้แต่ต้องกิน
สายโหด ถึงแล้วครับ บ้านอะไรเนี่ยน้องหินเหรอ
น้องหิน
เนี่ยเทข้างๆนี่นะ หรือเข้าไปข้างใน
นี่
โอ้นู่นนะ โอ้ เดี๋ยว โอ้วันนี้สายล่องครับผม ทีมงานนี้เขาบังฝุ่นหน้าทุกคันนะ โอ้ไม่ทุกคันยกเว้นรถเสียคริส โอ้หอยตะลุ่มเลย
นะมันมุ้งใจนะนะไปถึงอยากยังไงนะ
อืม คันนี้แรงนะขึ้นบ่อก็โอเคครับล่องก็โอเคเลย ยายขยันมาก
ทานี้ก็โยเออ
ยายเอากี่เที่ยวยาย
มือก็ทากี
เจ็ดสิบบ่
จะมือกีทากียังนะจะมือสูกี
เที่ยวเท่าไหร่ยายตรงนี้
จ้ะ
เที่ยวเท่าไหร่นี่
มาร้อยสาม
ฮะ
มาร้อยเออปีร้อยสาม
สองร้อยสามสิบ
จ้ะ
ไม่ดัน
จ้านู่นรถไทยกีเมียดันเหรอ
ดันต่างหากใช่ไหม
จ้าบ่ถ้าดันท้องก็มาปีร้อยห้า
ปีร้อยห้า
จ้ะกินรถเอ้ยดับบัต
อ๋อลดให้สิบบาท
อันนี้เลยคันอมเมียนเอ้ยก็อ้อยตะกิมบ้านตาได้หมูจ่าก็อ้อยเคลียร์เท่านั้นเอง
อืมน้องเคยไหนลืบเตี้ยหรวย
จ้ะ
น้องลืบเตี้ย
จ้า
อืม
មកប្រាប់អាពូប៉ាប់ក៏មើលវាគួយទូដីទៅគួយទៅទិនក្រាបអុយបើថាលើកឆ្នាំនេះខ្វៃទៅ
ม่านเที่ยวนี่กี่เที่ยวแล้ว
តែសាប់ជាង ហើយ
สี่สิบแล้วเหรอ
ចា បាន ត
อันนี้เทให้ลูกนี่
ចាកូនគីចាក់ខ្លួនឯងខ្លួនឯងនោះប៉ុណ្ណោះ
อืม
អានេះក៏គេគីចាក់ខ្លួនឯងអុយខ្លួនឯងមកលើ
อันนี้ตุตัวนี่
មកលើពូប៉ាប់ពូប៉ាប់ក៏មើលទៅគួយទៅនេះអុយណូ
โอ้
អត់រោដៃបាន
ทำไงลืมเตี้ยไม่แต่ปูนปูนใดเนาะ กี่เดิมมาบะปูน
ពូ នហើយពូន យ៉ាងយូរមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំ
อืม เฮ้ยขายน้ำหรือเปล่าเนี่ย โอ้กว่าจะมาแต่ละคันครับพี่น้อง รอนานมากเลย โอ้ ไอ้กบเลยเว้ย อืม คิดสายควันเอ้ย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  อันนี้ซื้อมาขายขายไม่ออกสักที ทำไมไม่มีคนซื้อ เอา ห้าสิบห้าเที่ยวนะ ไม่ใช่เจ็ดสิบแล้ว โอ้ฝาท้ายอย่างแน่นเลยครับคันนี้ ได้ยินเสียงมาแต่ไกล ตะระเบิดแบต ร้อยเจ็ดห้านะคันนี้ ยะ มีเสียงเกียร์ถอยด้วย โอ้ยจะเบียดอะไรนักหนาแท้ ทางอย่างใหญ่ เบียดแต่คนถ่ายคลิป นายหน้านี่ สุดยอดมากดมฝุ่นเลยนะครับ ติดมันคันตา แต่นี้ก็พูดคอมเมนต์กันนะ ติดมันคันก็อีกกี่คัน นิ่ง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  คันนี้ขับจนจะเหมือนเป็นรถเจ้าของไปแล้ว เสียหมวยไม่เคยมาดูแลเลย โอ้ฝาท้ายแน่นว่ะ ไม่ต้องเอาฝุ่นมาฝากหรอก ว้า โอ้เสียเชนครับเสียเชนรถหล่อมาแล้วครับ รถหล่อโซนประโคนชัย อือ ดิ้งดงดิ้งดงดิ้งดง จ้ะ โอ้ยดินด่วนต้องไปหามาใช้แล้ว โอ้จัดบางฝุ่นมาใหม่ตัวนี้ ลั่นหน่อยลั่นหน่อยนี่น่ะ แบนแบนหน่อย โอ้ ให้แป้นแป้นเลยครับ โอ้สติกเกอร์ใครอ่ะ ท่อสั่นจังเลยอ่ะ เยวลั่นทุ่งเชิบเชิบหรือเปล่านะ สายบันเทิง ข้างบนก็มีนั่นน่ะเสียงกลาง mid low ใช่ไหม เขาเรียก mid low เหรอ โอ้เสียเชนไม่ยอมลั่นเลยครับ ฝาท้ายลั่นอยู่ เสียงเหมือนร้อย คลิปเลย โอ้ทีมนี้นี่เขาแต่งให้หมาติรถ เอาลัดเกลียวเลยครับ เอ๊ะไม่เห็นฟูโซ่มาเทเลยครับ โอ้เดี๋ยวเราไปกับเสี่ยบอยดีกว่า ต้อมน่าจะแอบเทใกล้ๆครับ วางวางวาง ไปด้วย โว้
ยังไม่ได้ตากเลยพี่
อะไรเต็มไปหมดเลยวะ อะไร นี่คือ
กินไป
เฮ้ย พี ที โอ น่ะ
ปิดแล้วเนี่ย
มันได้ได้ยินอยู่ดิ เหยียบคาร์ดดู ขับไปก่อน
เฮ้
นั่น
on power หรือเปล่า
อืม ลงไปดูสิ มัน power ขาดป่ะ
ไม่รู้เลย on power เลย
หืม
ปิดแล้ว มันไม่หมุนเลย
นี่ ไอ้ต้อมที่ไหนอ่ะ
เทในหมู่บ้านนั่นแหละ
โอ้
ติดทางตรงที่เราไปเทบ้านฝรั่งอ่ะสิบเที่ยว มัน
เทใคร
เทให้บ้านหลังสุดท้ายอ่ะยายอะไรก็ไม่รู้ ชื่อยายอะไร
งานเยอะไหมนี่
งานก็
เรื่อยๆ
เรื่อยๆ เห็นในนาว่างานเรื่อยๆเนาะ
เมื่อกี้ในหน้าป่ะ
ในนา
อืม
นี่แหละเขาซื้อคาราบาว
โอ้นี่นะ ซื้อคาราบาวแจก สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบไม่ไม่ดันมั้ง
เออ รถดำเหลือเท่าไหร่
รถดำเรือ
ร้อยยี่
ประมาณร้อยยี่
ไง
เป็นโคแปดสิบ
เอา งั้นก็ร้อยสามดิ มีในหน้าด้วยป่ะ ในหน้ายี่สิบ
ในหน้ายี่สิบ
แสดงว่าเหลือร้อยสามดิ
ไม่ว่าเหลือร้อยสาม ก็ในหน้ายี่สิบเราเหลือน่าจะประมาณร้อยยี่มั้ง เหลือเท่าไหร่
ร้อยยี่ก็เอา เอ๊ะนั่นมันรูอะไรวะไม่อุดสักทีฝุ่นมันไม่เข้าวะ
มันก็ไม่เข้าเลยพี่
หืม
ไม่เข้าเลยไม่เห็นมันฝุ่นเข้าเลย
เมื่อกี้เห็นทีมไหนจอดกินอะไรตรงนี้เห็นไหม
ไหน
เนี่ยจอดกินก๋วยจั๊บตรงเนี้ย
ทีมงานไอ้รถอู่สงวนศักดิ์วะ
ใช่ไหม
ไม่รู้ครับ มันจะมีทีมงานรถอู่สงวนศักดิ์
นี่เขาตากอะไรข้างทางวะเต็มไปหมดเลย
เท้ามั้ง ตากรองเท้าเท้าเลย เท้าแห้ง
แถวนี้เต็มแล้วเหรอ
นี่ตัวนี้ยังไม่ได้ลงเลย
เนี่ย
อย่าง ตรงนั้นก็เอาเจ็ดสิบเที่ยว
ไหน
เกี้ย
เอ้ยห้าสิบห้าเที่ยว
ฮะ
ห้าสิบห้า
ถามเขาแล้วบอก
เออเขาเอาเอาห้าสิบห้าเที่ยว
อ่ะไหนว่าแน่หน้าว่าเจ็ดสิบ
เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ได้ถามเขาไหมล่ะ
ไม่ได้ถามเขาบอกตั้งแต่ที่แรกแต่ไปลงที่แรกแน่หน้าบอกว่าเจ็ดสิบ
เออ เขาลดแล้ว เหลือ ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
เออ
เรามาเทตรงนี้อีกสี่สิบ เทได้กี่เที่ยวแล้วตรงเนี้ยไอ้สี่สิบอะ ตรงที่เมื่อกี้อะ ถึงยี่สิบเที่ยวยังอะ เช้าเทในนี้นี่เทในหมู่บ้าน
ได้กี่เที่ยวแล้ววันนี้
ไม่นับตัวเลย
โอ้
น้ำมันเติมห้าร้อยไม่กล้าเติมเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเป็นเหมือนวันนั้นอีกเติมสองกะลอนได้สิบสามเที่ยวเอง
โอ้
ห้า เจ็ด
ไอ ไอเชนเพิ่งมาวันนี้เหรอ
เก้า สิบเชนอืมเพิ่งได้สิบเที่ยวเองพี่
สิบ
อืม
โอ้กว่าจะเลิกงานก็ได้อายุสิบแปด
มันไกลเนาะ
เดี๋ยวขยับมาแล้ว
ไกลเลย ฮะ
เดี๋ยวก็ขยับมาใกล้ๆอยู่
จะไปไหน
ขยับมาเทแถวนี้แหละมั้ง
เขาบอกแล้วบอก ยังแกบอกแล้วนี่
เออ ไม่ใช่มีคนมาจับเบี้ยวป่ะ หรือไง
ไม่รู้
เฮ้ยขับรถอะไรไม่รู้ว่าเบี้ยวหรือเบี้ยว
มาถึงมันมันไอ้นี่พี่มันผมลงมาเอ้าไปชนอะไรมาวะถ้าชนทำไมไม่รู้เรื่องรู้เลยวะ
นี่ เออ
งง
ชวนไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
หรือมันโยกมันโยกมันก็ไม่เกี่ยวหรอกมันโยกมันจะงอขนาดนั้น
ลมพัดเหรอ
โอ้นี่ครับ
<laughs> ก็ยังไม่รู้เนาะ <laughs>
ดีที่มันยังดัดได้แล้วดัดไม่ได้อีก ครับ แต่เห็นในคลิปบอกว่า
โอ้ถึงบ่อแล้ว
ฮะ
ช่วงนี้ฝากเนื้อฝากตัวกับเสี่ยสุนก่อนนะครับ ไปตะลุมเลย เกือบหมดแล้วดินนี่
นู่นถึงนู่นดิ
ฮะ
ถึงนู่นเลย
ถึงไหน
นู่นไอ้ป่ายูคานู่นน่ะไอ้ยาคานู่นน่ะ
เรือ
ครับ ถึงนู่นเลย
ลอกลึกเลยอะ
ฮะ
ลอกลึกเลยอะ
ก็ลอกเท่านี้นะเท่ากัน แล้วก็มาเปิดเอาตรงนี้หน่อยนึงเนี่ย
จานครอบสบายเลยจานครอบเนี่ย
เปิดเอาตรงนี้หน่อยนึงพี่
ฮะ
เนี่ยมันเปิดตรงคะนานี่ให้มันเสมอกันด้วย
อืม
จะทำเป็นวิ่งใหญ่วิ่งเดียว
เดี๋ยวปิดท้ายครับจานก๊อฟครับคลิปนี้ อู้ตรงนี้ลึกเลย บายจานก๊อฟเลยครับ อยู่นี่ก็ได้จะได้คนละ ร้อยเที่ยวละมั้ง สองคันก็สองร้อยเที่ยว
ได้อยู่
ถึงอาทิตย์ยังวะ
ทิศกว่าแล้วแปดวันนี้
จริงเหรอ กี่วันแปดวัน
แปดวันนี้
อ๋อ ลงก่อนไว้ รถมีอะไรเสียหายไหม
มันฮ้อนยังไงวะ
สวัสดีทักทายไปยัง จานก๊อฟนะครับ วันนี้ไม่เห็นเสียศูนย์เลย สงสัยจะไปหางานครับ เดี๋ยวป้อนงานไม่ทันครับ มีแต่สายจวดทั้งนั้น รู้สึกหมวกจะโยกโยกหน่อย น็อตหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ทำไมอากาศร้อนอย่างนี้ ช่วงนี้ใครจะซื้อรถก็ เอ่อ เบาๆหน่อยนะครับ <laughs> งานเริ่มจะหมดแล้ว งานเริ่มร่อยหรอแล้วครับตอนนี้ ตักแบบนี้สบายเลยครับจานก๊อฟนี่ รถก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ ไปได้แล้ว เว้ยเว้ย สองร้อยลูกเพ่ เห็นลูกพี่มาก็คลานเอาคลานเอา <laughs>